ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความ
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันจันทร์ที่พวกเรา ก็เริ่มทำงานหลายคนก็หลังจากได้พักผ่อนบ้างแล้ว ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่จะต้อง มีพลังสดชื่นแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำให้ดีที่สุดอันนี้ก็คือสิ่งที่เราคริสตชนก็ควรจะทำกันนะครับ พระคัมภีร์จากอิสยาห์เนี่ยก็พูดว่า พระเจ้าตรัสดังนี้นี่แน่เราจะสร้างฟ้าใหม่และแผ่นดินใหม่ เพราะสิ่งที่เป็นอยู่ก่อนแล้วนั้นจะไม่มีใครระลึกถึงและจะไม่กลับมายังความทรงจำของมนุษย์อีกเลย ที่พูดถึงตรงนี้พี่น้องก็คงจะรู้ว่าที่พระเจ้าสร้าง ทุกอย่างทุกอย่างให้ใหม่เนี่ย ก็หมายถึงว่าพระองค์เนี่ย จะไม่รำลึกถึงสิ่งที่เก่าๆที่เกิดขึ้นในอดีต ที่ เป็นภาระ เป็นเรื่องทำให้เราหนักใจนะครับ พระเป็นเจ้า มองทะลุปรุโปร่งแล้วเห็นว่าใจของเราเนี่ยสามารถที่จะเป็นใจที่งดงามได้ เพียงแต่ให้เราได้ร่วมมือกับพระองค์เท่านั้นน่ะพระองค์จะทำให้มันสวยได้เลย ไม่มีเรื่องของ นักแกะสลักคนหนึ่งที่ประเทศอิตาลีนะครับ เขา วันหนึ่ง เขาก็ไปขน เอาหินอ่อนเนี่ยเอามาเพื่อเขาจะได้ แกะสลักรูป แล้วเมื่อเขาดูแล้วเนี่ย เขาบอกเอ้ยหินก้อนนี้อ่ะฉันมองแล้วเห็นว่ามันมีตำหนิมากเกินไปฉันฉันคงทำอะไรไม่ได้ เสร็จเรียบร้อย ในเย็นวันนั้นเองก็ ไมเคิลอันเจโลเนี่ย มาถึงเขาก็บอกเอาไหมอ่ะ ก้อนนี้ก้อนก้อนใหญ่ แล้วเธอคุณจะทำอะไรกับมันนะ เขาก็ยืนอยู่พักหนึ่ง แล้วก็บอกว่าฉันขอซื้อหินนี้ เพราะฉันจะ ทำรูปรูปหนึ่ง หลังจากที่ เขามอง ลึกลงไป ข้างนอกนี่ก็มีตำหนิแต่ข้างในนั้นเขามองเป็นรูปของ ดาวิด ซึ่งเขาใช้วันเวลาผ่านไปหลายวันหลายเดือน ในที่สุดก็รูปที่มีคุณค่าที่สุดรูปหนึ่งของอิตาลีตอนนี้ก็คือรูปของดาวิดเนี่ยเป็นรูปที่สวยงามมาก พี่น้องครับพระเป็นเจ้าก็จะทำแบบเดียวกันเนี่ย พระองค์ไม่ได้สนใจหรอกว่าพวกเราจะมีบาปมีตำหนิอะไรมากมายแต่พระองค์มองลงไปแล้วก็มองทะลุ การที่เรามีตำหนิมีบาปเนี่ยมองลงไปก็เห็นว่าเรานี้สวยงามในสายตาของพระองค์ เห็นไหมครับ แม้แต่คนบาปพระองค์ก็ยังบอกว่าเธอยังสวยงามได้นะสามารถที่จะเป็นคนใหม่ให้สวยงามก็ยังได้ เพราะฉะนั้นพระเจ้าเนี่ยสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาทุกวัน ตามภาพของภาพลักษณ์ขององค์พระเยซูเจ้า เราจึงไม่ท้อแท้ใจ เวลาที่เราจะพบใครคนหนึ่งที่จะทิ้งวัดทิ้งวา หรือไม่ท้อแท้ใจเวลาที่เราบางทีก็อยากจะเดินหนีจากพระองค์นะครับ ส่วนในพระวรสารในวันนี้ ก็พูดถึง ข้าราชการคนหนึ่งมีบุตรป่วยหนักอยู่ที่เมืองกาฟานาอุม วันนั้นเขา ได้พบกับพระเยซูเจ้า แล้วก็ เขาก็ไปหาพระองค์ ขอพระองค์ จะช่วยรักษาลูกเขา พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่าถ้าท่านทั้งหลายไม่เห็นเครื่องหมายและการอัศจรรย์แล้วท่านจะไม่เชื่อเลย ข้าราชการคนนั้นพูดว่าพระเจ้าข้าโปรดเสด็จไปก่อนที่บุตรของข้าพเจ้าจะสิ้นใจเถิด โอ้นี่เป็นเรื่องของหน้าสิ่วหน้าขวานพี่น้อง ถ้าวันนั้น เขาไม่พบพระเยซูเจ้าเขาคงไม่มีโอกาสอะไรอีกเลย พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่าไปเถิดบุตรของท่านพ้นอันตรายแล้ว คนนี้ก็เดินไปทันทีเลย และหลังจากที่เห็นลูกแล้วก็ขอบคุณพระเจ้า ในพระคัมภีร์ยังเขียนอีกว่า เขากับครอบทุกคนในครอบครัวจึงมีความเชื่อ พี่น้องครับ อัศจรรย์ที่พระเยซูเจ้าทำ จะต้องมีการโต้ตอบ ถ้าหากว่า พวกเราไม่ ยินดียินร้ายเมื่อเราไม่เห็นคุณค่าอะไรเลยเราไม่ต้องการเนี่ย เราจะไปโทษพระเป็นเจ้าคงไม่ได้ เราจะต้องมองเห็น ว่ามือของพระองค์เนี่ย ก็พร้อมที่จะรักษา พร้อมที่จะ ดูแลและก็ยัง ห่วงใยอยู่ตลอดเวลาเราจะเป็นคนดีคนเลวอย่างไรพระองค์ไม่ได้เปลี่ยนแปลง จิตใจของพระองค์งดงาม เคยมี นักศึกษาคนหนึ่งที่ หลังจากระยะหนึ่งเขาก็มีวิกฤตในชีวิต เขาไม่เข้าวัดอีก แต่วันหนึ่งเขาไปในงาน ในพิธีกรรมอย่างหนึ่ง เขาก็บอกกับเพื่อนว่าผมเนี่ยไม่ชอบคนร้องเพลงในวัดเลยยิ่งบทเทศน์ก็ยังไม่ชอบเลยเนี่ยแย่ แต่ว่าวันนั้น เขาได้ฟัง พระวรพระคัมภีร์ตอนหนึ่ง ทำให้เขาสะดุ้ง ตื่นจากหลับ ฟื้นจากสลบ ใจความก็คือว่า ถ้าหากท่าน ประกาศว่าพระเยซูเจ้า เป็นพระเป็นเจ้าเป็นเจ้านาย และเชื่อว่าพระเป็นเจ้า ได้ทรงทำให้พระองค์ได้กลับคืนชีพจากความตายแล้วท่านจะได้รอด อันนี้ก็คือการปลุก ให้คนคนหนึ่งได้ ตื่นขึ้นมาจากการที่เขาหลับไหลเขาทิ้งวัดทิ้งวาไม่เห็นคุณค่าเลยแต่เมื่อได้ยินว่าเขามีโอกาสที่จะได้รอดเนี่ย เขาก็เริ่มตื่นตัวแล้วตั้งแต่วันวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเขาก็ไม่เคยขาดวัดในวันอาทิตย์เลย พี่น้องครับ หลายครั้งมนุษย์เราเดินทางในชีวิตเนี่ยด้วยเหตุผล แต่เหตุผลเนี่ยก็สามารถที่จะนำเราให้มาถึงเชิงเขา และความเชื่อ ก็จะยกเราให้ขึ้นไปบนภูเขาเพื่อจะได้ไปพบกับพระเป็นเจ้า ดังนั้นก็ขอให้เรา ได้ขยัน ในการที่จะใช้ความเชื่อมากกว่าเหตุผลนะครับสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์